สวัสดีครับ หมูทดลองครับ วันนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับผม พอดีผมมาส่งหลานที่มหาลัยนะครับผม แล้วก็มาจ่ายค่า น่าจะเป็นค่าเทอมนะ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะกลับบ้านครับ <laughs> ผมสรุปแล้วนะครับว่าจะซื้ออะไร แต่ว่าซื้อได้หรือซื้อไม่ได้เนี่ย มันอยู่ที่การอนุมัตินะครับผมทีหนึ่งแต่ว่าผมตัดสินใจว่าจะซื้ออะไรแล้วนะครับผมขอบคุณมากสำหรับคอมเมนต์นะครับ เยอะมากนะครับผมผมผมคงไม่ได้ตอบทั้งหมดนะครับผมบางบางอันก็ตอบบางอันก็ไม่ได้ตอบนะครับ แค่ยกนิ้วอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็มีมีน้องคนหนึ่งนะครับ เอ่อมาบอกเรื่องร้านด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวผมจะถ้าถ้าได้โอกาสนะครับ <laughs> ไม่ได้โอกาสนี่ถ้าอนุมัติแล้วได้ไปซื้อนะครับ ผมก็จะไปดูที่ร้านที่น้องเขาแนะนำด้วยละกันนะครับผม สรุปแล้วก็คือซื้อ PlayStation โฟร์ นะครับ Slim นะครับ เป็นหนึ่งเทราไบต์นะครับผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วถ้าอนุอนุมัติแล้วจะซื้อแล้วเนี่ย ผมก็ต้องไปเอา <laughs> ไปเอาทีวีที่บางพระอาจจะนะครับ แล้วก็แต่กล่อง ยู บี ซี นะครับ True Vision เนี่ยผมไม่เอามานะ <laughs> สรุปแล้วก็คือเป็น Play Play สองไอ้ Play สี่นะครับ Play สี่ Play สี่ แล้วก็เป็น Slim ใช่ไหม Slim แล้วก็หนึ่งเทราไบต์นะครับผม ล่าสุดที่ผมเคยมี Play นี่อะไรวะ Play สองมั้ง Play สองนะครับ ตอนนั้นยังมีแบบไม่มีไม่มีโซนมั้งมันมันโซนปะโซนเขาเรียกโซนหรือเปล่าไม่รู้ มันจะมี region นะครับ region region แล้วก็มันก็จะเล่นแผ่น copy แผ่นผีไม่ค่อยได้นะครับ ต้องต้อง dummy มาก่อนนะครับ dummy มาหมายความว่าต้องอ่านอ่านแผ่นตัวจริงแล้วค่อยเอาออกแล้วค่อยไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวมีโทรศัพท์มาเดี๋ยวขอรอสักครู่นะครับ คุยถึงไหนแล้วผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ผ่านไปแล้วกันนะครับ แล้วก็มีน้องคนนึงนะครับ คอมเมนต์มาสอบถามมาเรื่องวิธีการอัดเสียงนะครับ มีแนะนำไหมนะครับแอปน่าจะเป็นแอปนะครับของ iPhone นะครับ ผมดาวน์โหลดมาสองอันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลองดูครับ คือยังไม่ยังไม่ไม่ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อัดเสียงนะครับ เดี๋ยวเราเรียกจอมาตรงนี้เนาะแถวๆนี้แล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเซตเครื่องก่อนนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะอัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปที่เนี่ยครับ iTalk นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็ Dic Dictaphone Dictaphone นะครับ เดี๋ยวลอง iTalk ก่อนนะครับ อันนี้ close ไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ ตั้งชื่อปะตั้งชื่อนะครับผม ตั้งชื่อเป็นอะไรดี test แล้วกันนะครับ นะครับ test หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี recording quality ก็คือมี good better best นะครับ default น่าจะเป็นที่ better อยู่นะครับผม เราก็กดอัดได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองอัดดูครับ อ๋อ ก็กดโอเคนะครับ Hello test one two test one two ได้ยินชัดเจนไหมครับ ผมไม่ได้ยินนะครับ <laughs> ผมอัดไอ้นี่อยู่ ผมอัด Quick Time อยู่มันก็เลยไม่ได้ยินนะครับ press to stop นะครับ โอเค stop แล้วครับ stop แล้ว ยังไม่ได้เซฟนะครับ อันนี้เป็น pause อยู่นะครับ สมมุติว่าถ้าอัดต่อก็กดตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่เอาแล้วอ่ะจะเซฟแล้วก็คือกด done นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ done อ่า done ละ มาแล้วครับผมลองฟังดูครับ อันนี้มีเสียงอะไรปะ
นะครับ Hello test one two test one two ได้ยินชัดเจนไหมครับ ผมไม่ได้ยินนะครับ <laughs> ผมอัดไอ้นี่อยู่ ผมอัด Quick Time อยู่มันก็เลยไม่ได้ยินนะครับ
น่าจะได้ยินเสียงอยู่นะครับ
Press to stop นะครับ
โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราทดสอบที่กดที่ Record อีกทีหนึ่ง New Recording นะครับ คราวนี้เราเลือกเป็น Best ละกันนะครับ ลองเลือก Best นะครับ เป็น Test สอง นะครับ โอเค Test สอง กด press to record นะครับ press to record ก็กดเลยนะครับ อันนี้เราเลือกเป็น best นะครับ quality แบบ best เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเป็นแบบไหนนะครับผม อัดสัก สิบห้า วิเหมือนเมื่อกี้นี้ละกันนะครับผม โอเคไหม โอเค โอเคนะครับ แล้วก็กด done นะครับ เป็น test สองนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันนะครับอ่ะ
กดเลยนะครับ อันนี้เราเลือกเป็น best นะครับ quality แบบ best เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเป็นแบบไหนนะครับผม อัดสัก สิบห้า วิเหมือนเมื่อกี้นี้ละกันนะครับผม โอเคไหม
โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ
กดเลย
มันจะมีกด edit อยู่ผมก็เลยคิดอยู่ว่าจะลองกด edit ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับทำอะไรได้บ้าง น่าจะไม่มีนะครับ เหลือแค่ลบอย่างเดียวนะครับ เราก็โดนดัน <laughs> ไม่โดนดันนะครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วครับ แอปแรกก็เป็นแอป iTalk ใช่ไหมครับ iTalk นะครับ ต่อมาก็เป็น Dictaphone นะครับ Dictaphone ลองเปิดดูครับ Dictaphone นี่น่าจะอัดหน้าจอไม่ได้นะครับผม Hello test one two test one two แล้วเราจะเราจะ play ยังไงครับเนี่ย
Hello test one two test one two
อ่า น่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองอัดดูนะครับผม Hello test one two หน้าจอเป็นแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมลองอัดสัก สิบห้า วิละกันนะครับผม เมื่อกี้พอดีมีการขัดข้องนิดหนึ่งนะครับ มันก็เลยไม่เห็นหน้าจอนะครับผม อันนี้ สิบห้า วิแล้วนะครับผม อ่า กด pause ก็ได้นะครับ แล้วก็อัดต่อก็ได้นะครับ หรือว่ากด stop ไปเลยนะครับ อันนี้อัดด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลบิต per second ปะ สี่สิบสี่ กิโลเฮิรตซ์นะครับ สี่สิบสี่ กิโลเฮิรตซ์นะครับ เป็นโมโน เอ็ม พี สาม นะครับผม กด done ก็ต้องกด stop นะครับ อ่า จะเป็น recording สอง อันนี้ง่ายตรงตรงที่ว่าไม่จำเป็นต้องตั้งชื่อไฟล์นะครับ อัดได้เลยนะครับผม มันก็เลยค่อนข้างสะดวกนะครับผมว่านะ
Hello test one two หน้าจอเป็นแบบนี้นะครับผม
ลองฟังดูครับ
เดี๋ยวผมลองอัดสัก สิบห้า วิละกันนะครับผม เมื่อกี้พอดีมีการขัดข้องนิดหนึ่งนะครับ มันก็เลยไม่เห็นหน้าจอนะครับผม อันนี้ สิบห้า วิแล้วนะครับผม
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับผม เดี๋ยวลองดูไปที่ setting ดูนะครับ มีอะไรบ้าง อ๋อ มี recording quality เราเลือกได้นะครับ low หรือ normal หรือ high นะครับผม recording คืออะไรครับ อ๋อ อันนี้เป็น file name นะครับ ว่า default ให้มันเป็นชื่ออะไรนะครับผม
ให้โชว์ไฟล์ extension ไหมนะครับ ให้โชว์ dialog หรือเปล่านะครับ อะไรต่างๆนะครับ โอเค ใช้ได้นะครับ เซตเป็น default ได้นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ อันนี้มีอะไรอีกนะ อันนี้กดอันนี้ดูครับ อ๋ออันนี้ก็คือ edit หรือว่าจะลบนะครับ อันนี้คือ edit edit ได้ด้วย อ๋อ edit ชื่อนะครับผม โอเค extension เป็นอะไร อันนี้ไม่รู้ครับ น่าจะเป็นให้เป็น pro version นะครับ อันนี้เราใช้ฟรีไปก่อนดีกว่านะครับผม ลองดูครับ quality สอง quality สองแอปเนี้ยครับ quality เป็นยังไง วิธีการใช้สะดวกอะไรยังไงไหมนะครับผม ก็ลองลองเทียบดูแล้วก็อันไหนถนัดกว่าก็ ลองใช้อันนั้นดูนะครับ แล้วถ้ามี แอปอย่างอื่นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดการอัดละกันนะครับ ถ้ามีแอปที่อัดเสียงที่เจ๋งๆ หรือน่าสนใจนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกน้องคนนั้นก็ได้นะครับผมว่ามีแอปอย่างนี้นะ มันสะดวกอย่างนี้นะ มันดีตรงนี้นะอะไรเงี้ยครับผม นะครับผม อันที่เสียตังก็ได้มั้งลองดูครับ อันที่เสียตังมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณภาพมันเป็นแบบนี้นะ มันง่ายนะครับอ่ะงงอย่างนี้นะครับ ก็ <laughs> มีอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม โอเค หรือว่าให้หมูทดลอง อยากให้รีวิว อันนี้ให้หน่อยหรือว่าจะมีหาแอปอันอย่างนี้มีไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ได้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็มีเพียง เท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งกับหมูทดลองครับ ไปแล้ว บายบาย さよなら。